สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็ ต่อคันเล็กคันน้อยครับ นี่ บ่าวอัดเป็นคนต่อให้ครับ ไม่วัดครับ จับแปะอย่างเดียวเลยครับ ก็เสริมอีกครับ เผื่อรถ อื่นขึ้นบ้างครับ ตอนแรกวันนี้ก็ว่าจะกลับไปเอารถเกี่ยวอยู่คลองหาดนะครับ อยู่สระแก้ว กำนันโทรมายกเลิกครับ ฝนตกหนักถึงหนักมากครับ ตกแบบ เป็นวันเลยครับ ตก แบบเละตุ้มเป๊ะเลยครับ ก็เลย หยุดครับทำเทรลเลอร์ก่อน ยังไม่มีที่ไปครับ ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ โอ้ปีนี้กิจการข้าวโพดก็ย่ำแย่ครับ แย่มาก เพราะว่าที่กะว่าจะได้ แล้งครับ ขนาดแบบคนที่เก่าๆมีรถเกือบ10คันยังไม่มีงานเลยครับ มันเสียหลักเลยครับ เสียหลักปีนี้ถือว่าแย่ครับ เขาบอกว่าปกตินะงานเร่งครับ เกี่ยวทุกวัน แต่ตอนนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วครับ เฮ็ดซ้ำตามมีตามเกิดครับ ไม่รู้ว่าจะยิงได้หรือเปล่า <laughs> ก็ลองดูนะครับ ไม่รู้มันจะยิงบันไดขึ้นหรือเปล่า บางคนก็บอกว่ายิงไม่ขึ้น นี่ ผมเอาเฮดบีมหน้า5เลยครับ แทงเลยดู ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้แหละครับ ลองดูครับ ไม่ขึ้นก็แก้ครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ต้องสไลด์กระบอกขึ้นอีกครับ แต่ก็ต้องดูจังหวะที่มันเหยียดสุด ตอนนี้ก็ใส่ HO แล้วครับ ใครมีเกียร์ ฝากลาง HO นะครับ แนะนำมาหน่อยครับ ผมหาซื้อไม่ได้เลยครับเนี่ย นี่ใส่เป็น HO ขึ้นแล้วครับ เนี่ยเดินหน้า6แล้วครับ เดินหน้า6เกียร์พวงมาลัย power ตอนนี้ก็ จะแปลงปั๊ม ผมเอาปั๊มยกคอมาใส่ จะต่อเพลากลางครับ เมื่อวานก็ไปซื้อยอยกับเสียเบียร์ นี่ 1,500นะครับ 1,500 แล้วก็เสียเบียร์ให้ยอยเพลากลางมาอีกครับ 200 500เสียเบียร์ขายให้500ครับ <laughs> แต่ว่าเป็นญาติกันจะเอาของกันฟรีไม่ได้ครับ ของเขาก็ซื้อมาเหมือนกัน โอ้ยผู้ใดอยากได้มาหน่อยบึงมันเอามาไว้ไต เดี๋ยวผมแปลงเกียร์ฝากเดี๋ยวจะยิงเพลากลางไปต่อลงกลึง วันนี้ลงกลึงหยุด บ่งามก็เฮ็ดพอได้ใช้ครับ ใครมีบังฝุ่นเก่าบ้างครับ บริจาคนะครับ บังฝุ่นปูพื้นนะครับ ซื้ออยู่แผ่นละ 7,000 นะครับ 7,000 ส่วนเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้อง ไปล่าเห็ดอย่างเดียวเลย ช่วงนี้ผีเห็ดเข้าสิงครับ เห็ดปวก เห็ดปวก นี่เหลือข้างนี้ผมก็เอาบันไดคอครับ บันไดคอมันตัด ตัดอีกไม่รู้จะพอหรือเปล่า ทำเป็นแบบรุ่นแรกๆ ครับ ที่แรกว่าจะยิงคู่ครับ ขี้คร้านครับ <laughs> ขี้คร้านเฮ็ด ก็เลยไม่ทำ ก็ว่าชัน มันก็ชันครับ แต่ว่ามันพลาดไปแล้วไม่รู้จะยังไงครับ ผมพลาดเอง น่าจะ slope ขึ้นกว่านี้เนี่ย มันชันไปครับ เนี่ย เอาชันเยอะ เวลารถเกี่ยวมันขึ้นมันทิ้งตัวครับ มันลงมันก็ทิ้งตัวเยอะ เวลามันลง เอาความผิดพลาดของผมไปแก้ไขรถของคุณครับ <laughs> หรือว่าจะซ้ำเติมก็แล้วแต่นะครับ พลาดจริงๆ ครับ ยอมรับว่าพลาด ไม่ดูให้ดีก่อนครับ แล้วก็คิดว่ามันยาว มันไดยาวแล้วไงก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้ามันสูงเนี่ย รถมันก็สูงมากครับ ต้องไล่แหนบครับ ต้องสลับแหนบ ให้มันเตี้ยครับ ทำเยอะหมดเยอะครับ ทำเยอะหมดเยอะ แล้วรถมันไม่มีราคานะ หัวยาวก็คือหัวยาวครับ มันไม่มีประโยชน์ที่จะไปทำแพงๆ ขนาดนั้น ต่อนู่นต่อนี่ อันนี้ผมก็เน้นว่าของที่ผมมีผมไม่ได้ซื้อครับ เกียร์ก็เกียร์เก่าไม่ได้ซื้อ ถ้าซื้อก็ต้องมี 30,000 20,000 30,000 ปั๊มก็มีครับ กระบอกเราก็มีอย่างเงี้ย ซื้อแค่แพ control กลาง แล้วก็มีพื้นกระบะ แล้วก็ต่อ slope แล้วก็ซื้อต่อบันได แค่นี้ก็ครึ่งแสนนะครับ ปาไปครึ่งแสนแล้ว เมื่อวานก็หมดไป 5,000 ครับ กระจุกกระจิก ลมเนี่ยหมดไปสามถังเนาะ พอกันครับ